บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ได้แสดง พระเถราธิบาย ในข้อสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ในหมวดว่า รู้จักอวิชชา รู้จัก เหตุเกิดอวิชชา รู้จักความดับอวิชชา รู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับอวิชชา และได้มีพระเถราธิบาย ในข้ออวิชชา ว่าได้แก่ ไม่ยังรู้ในทุกข์ ไม่ยังรู้ในเหตุเกิดทุกข์ ไม่ยังรู้ในความดับทุกข์ ไม่ยังรู้ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ได้แสดงอธิบายเพิ่มเติมในที่นี้ อีกสี่ข้อสองนัยยะ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ในพระสูตรอื่น คือไม่ ยังรู้ในอดีต ไม่ยังรู้ในอนาคต ไม่ยังรู้ทั้งในอดีตทั้งในอนาคต ไม่ยังรู้ใน ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น อีกนัยยะหนึ่ง หรืออีกปริยายหนึ่ง ว่าไม่ยังรู้ ในเงื่อนต้น ไม่ยังรู้ในเงื่อนปลาย ไม่ยังรู้ทั้งในเงื่อนต้นทั้งในเงื่อนปลาย ไม่ยังรู้ในธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น รวมเข้าจึงเป็นอวิชชาแปด แต่อวิชชาแปดนี้ ก็มีข้ออริยสัจทั้งสี่ เป็นหลัก และอีกสี่ข้อนั้น ในยะหนึ่งก็ยกเอา อดีตอนาคต ขึ้นแสดง อีกนัยยะหนึ่งก็ยกเอาเงื่อนต้นเงื่อนปลายขึ้นแสดง แต่เมื่อ ยกเอา อดีตอนาคต ขึ้นแสดงก็ไม่ยกเอาเงื่อนต้นเงื่อนปลายขึ้นแสดง จึงรวมเป็นแปด หรือว่าเมื่อยกเอา เงื่อนต้นเงื่อนปลายขึ้นแสดง ก็ไม่ยกเอาอดีตหรืออนาคตขึ้นแสดง หรือว่าเมื่อยกเอา เงื่อนต้นเงื่อนปลายขึ้นแสดง ก็ไม่ยกเอาอดีตหรืออนาคตขึ้นแสดง จึงรวมเป็นแปด และโดยที่ ข้ออวิชชานี้ เป็นข้อสำคัญในพุทธศาสนา ในปฏิจจสมุปบาท คือธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น พระพุทธเจ้า เมื่อทรงสาว ขึ้นไป ก็ถึงอวิชชา เพราะฉะนั้น อวิชชาจึงเป็นอันว่า เป็นปัจจัย แรกที่สำคัญ แห่งปัจจัย ที่ เกิดสืบต่อกันไปโดยลำดับ จนถึงชาติชรามรณะ โสกปริเทวะเป็นต้น และ เราทั้งหลาย ได้รู้เรื่องอวิชชา ก็โดยที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสจำแนกแจกแจง แสดงสั่งสอนไว้ ถ้าไม่เช่นนั้น ก็จะไม่สามารถรู้เรื่องอวิชชาได้ ทั้งที่อวิชชานี้ ก็ไม่ได้มีอยู่ที่ไหน มีอยู่ในจิตใจ ของทุกๆคนนี้เอง ทุกๆคนจะรู้จักหรือไม่รู้จักอวิชชา ซึ่งนับว่าเป็นตัวต้นเดิมของกิเลสทั้งหลาย อวิชชาก็คงมีอยู่ เนี่ยเพราะมีอวิชชา อยู่นี้เอง จึงทำให้จิตนี้ ซึ่งเป็นธรรมชาติประภัสสรคือผุดผ่อง ต้องเศร้าหมองไป เพราะอุปกิเลส คือกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายที่จรเข้ามา เพราะฉะนั้น จึงควรพิจารณาใคร่ครวญ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ในเรื่องอวิชชานี้ ให้มีความเข้าใจ แม้ว่า จะยังไม่สามารถ รู้เจาะแทงไปถึงตัวอวิชชา ซึ่งมีอยู่ในจิตใจของตนเองได้ ก็ยังเป็นการเริ่มต้น แห่งความรู้ ในเรื่องอวิชชานี้ จึงจะได้แสดงอธิบายประมวลกันเข้าอีกครั้งหนึ่ง อวิชชาคือไม่อย่างรู้ ในอริยสัจทั้งสี่ คือในทุกข์ ในเหตุเกิดทุกข์ ในความดับทุกข์ ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นี้เป็นหลัก และ เพื่อที่จะ ได้แสดงขยายความ ถึง อริยสัจทั้งสี่นี้ สำหรับที่จะได้ เป็น ทางพิจารณา เพื่อทำความรู้ความเข้าใจ จึงได้มีแสดงต่อไป อีกสองนัยยะ ยกเอาอดีตอนาคตขึ้นแสดงหรือว่ายกเอาเงื่อนต้นเงื่อนปลายขึ้นแสดง ดังที่กล่าวมาแล้ว อธิบายโดยปริยายคือทางอันหนึ่ง ไม่อย่างรู้ หรือไม่รู้จักอดีต ก็คือไม่รู้จักสาวหลัง ได้แก่เมื่อประสบผล อยู่ในปัจจุบัน ก็ไม่รู้จักที่จะสาวไปข้างหลัง ในอดีต ว่าเกิดมาจากเหตุอะไร ดังนี้ ก็เรียกว่าไม่รู้จักอดีต ผลที่ได้รับอยู่ในปัจจุบัน จึงเท่ากับเป็นเงื่อนปลาย ส่วน เหตุในอดีต ก็เท่ากับเป็นเงื่อนต้น ที่ตรัสแสดงไว้ในนัยยะที่สอง อีกอย่างหนึ่ง เมื่อ เริ่มกระทำอะไร อยู่ในปัจจุบัน อันนับว่าเป็นส่วนเหตุ ก็ไม่รู้จักที่จะคาดหน้า ไปในอนาคต ว่าจะให้เกิดผล ต่อไปอย่างไร การที่ จับกระทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน ที่เป็นกรรมต่างๆเป็นกายกรรมกรรมทางกาย วจีกรรมกรรมทางวาจา มโนกรรมกรรมทางใจ อันเป็นส่วนเหตุ ก็เท่ากับว่าเป็นเงื่อนต้น ส่วนผลที่จะบังเกิดขึ้นต่อไป ก็เท่ากับว่าเป็นเงื่อนปลาย ไม่รู้จักคาดหน้า คือไม่รู้จักยังถึงผลที่จะบังเกิดขึ้นข้างหน้า ดังนี้ จึงเรียกว่าไม่รู้จักอนาคต ไม่รู้จัก เงื่อนปลาย ที่แสดงไว้ในนัยยะที่สอง และ ความที่ไม่รู้จักที่จะโยง อดีตและอนาคต เข้าถึงกัน คือ ไม่อย่างรู้ ถึง เหตุและผล หรือว่าผลและเหตุ ที่โยงกันอยู่ ก็เรียกว่า ไม่รู้จักทั้ง ในอดีต ทั้ง อนาคต หรือว่า ไม่รู้จักทั้งเงื่อนต้น ทั้งเงื่อนปลาย ดังกล่าวไว้ในนัยยะที่สอง ส่วนที่ ไม่รู้จัก ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น อันเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น ก็ได้แก่ไม่รู้จัก ดังที่ ท่านพระสารีบุตร ได้แสดงเถราธิบายมาโดยลำดับ ดังที่ยก มาแสดงไว้ทีละหมวด จับตั้งแต่ ชรามรณะ โสกปริเทวะ คือความโศก ความรันจวนคร่ำครวญใจเป็นต้น ว่ามีเพราะอะไร ก็มีเพราะชาติคือความเกิด ชาติคือความเกิดมีเพราะอะไรก็เพราะภพ คือความเป็น ภพมีเพราะอะไรก็เพราะอุปาทาน คือความยึดถือ อุปาทานมีเพราะอะไรก็เพราะตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก ตัณหามีเพราะอะไรก็เพราะเวทนา เวทนามีเพราะอะไร ก็เพราะผัสสะ ความกระทบ ผัสสะมีเพราะอะไรก็เพราะอายตนะทั้งหก อายตนะทั้งหกมีเพราะอะไรก็เพราะนามรูป นามรูปมีเพราะอะไร ก็เพราะวิญญาณ วิญญาณมีเพราะอะไรก็เพราะสังขาร สังขารมีเพราะอะไรก็เพราะ อวิชชา เพราะฉะนั้น เมื่อมาถึงอวิชชา อวิชชาจึงเท่ากับเป็นเงื่อนต้น สังขารเท่ากับเป็นเงื่อนปลาย และสังขารนั่นเองก็เท่ากับเป็นเงื่อนต้น วิญญาณเท่ากับเป็นเงื่อนปลาย ก็ทยอยกันไปดังนี้ จนถึงชรามรณะโสกปริเทวะเป็นต้น และ ก็อาจกล่าวได้ว่า อวิชชานั้น ก็เป็นปัจจุบันก่อน และเมื่ออวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร อวิชชาก็เท่ากับเป็นอดีตสังขารก็เป็นปัจจุบัน เมื่อสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณสังขารก็เท่ากับเป็นอดีตวิญญาณก็เป็นปัจจุบัน ก็โยงกันไปดังนี้ ซึ่ง ความรู้จักปฏิจจสมุปบาท คือ ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้นนี้ ก็กล่าวได้ว่า เป็นอริยสัจอย่างละเอียด แต่ละข้อแต่ละข้อนั้น เท่ากับเป็นลูกโซ่อันหนึ่งอันหนึ่งที่โยงกันไป อวิชชาก็เท่ากับเป็นลูกโซ่อันหนึ่ง สังขารก็เท่ากับเป็นลูกโซ่อันหนึ่งเป็นต้น โยงกันไป อาศัยกันไป และท่านพระสารีบุตร ได้มาจับ อธิบายลูกโซ่แต่ละลูกโซ่นี้ แจกออกไปเป็นสี่เป็นสี่ คือโลกลูกโซ่อันหนึ่งอันหนึ่ง ก็เท่ากับเป็นอริยสัจสี่อริยสัจสี่ไปทุกลูกโซ่ ดังในลูกโซ่อวิชชานี้ ท่านแจกไปเป็นสี่ ดังที่กล่าวมาข้างต้น คือไม่รู้จักอวิชชา ไม่รู้จักเหตุเกิดอวิชชา ไม่รู้จัก ความดับอวิชชาไม่รู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับอวิชชา ลูกโซ่อื่นๆถัดไป นั่นก็แจกเป็นสี่เป็นสี่ คือเป็นอริยสัจสี่ไปทุกลูกโซ่ ซึ่งเป็นการแสดงอธิบาย อย่างละเอียดพิสดาร และในปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงสั่งสอนนั้น จบลงแค่อวิชชา แต่ของท่านยังไม่จบ ยังมีต่อไปอีกลูกโซ่หนึ่ง คือว่าในข้อเหตุเกิดอวิชชา ที่ท่านชี้เอาว่าได้แก่อาสวะ ทั้งหลาย แต่เมื่อถึงอาสวะทั้งหลาย นั่นก็แจกออกไปอีกเป็นสี่ เหมือนกัน แต่ว่า เหตุเกิดอาสวะนั้นคืออะไรท่านก็ชี้เอาอวิชชา ก็บทอีก ก็เป็นอันว่า ในพระเถราธิบายนี้ มีเพิ่มปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ไปอีก เงื่อนหนึ่ง คืออาสวะ ซึ่งจะยังไม่แสดงอธิบายในวันนี้ ก็เพียงแต่ กล่าวย่อ คำว่าปฏิจจสมุปบาท ธรรมะที่อาศัยกันมันเกิดขึ้นไว้เสียก่อน คราวหนึ่ง เพราะฉะนั้น อวิชชาแปดนี้ จึงมีอริยสัจสี่เป็นหลัก และอีกสี่ข้อข้างหลังก็มีสองนัยยะดังที่กล่าวมาแล้ว แต่ก็มีความอธิบาย ที่ สัมพันธ์กัน อีกสี่ข้อสองนัยยะข้างหลังนั้น ก็เป็นการ อธิบายอริยสัจสี่นั่นเอง อันเกี่ยวด้วยกาลเวลา เกี่ยวด้วยเงื่อน การจับทำความเข้าใจในอริยสัจสี่ อาศัยกาลเวลา อาศัยเงื่อน คือพิจารณา อาศัยกาลเวลา อาศัยเงื่อน ย่อมจะทำให้มีความเข้าใจ ในอริยสัจสี่นี้ ได้มากขึ้น หรือได้ง่ายขึ้น ข้อที่ควรอธิบายเพิ่มเติม ก็คือ กาลเวลานั้น ย่อม ควบคู่กันไป กับไตรลักษณ์ คืออนิจจตาความไม่เที่ยง หรืออนิจจลักษณะ เครื่องกำหนดหมายว่าไม่เที่ยง ทุกขตาความเป็นทุกข์ หรือทุกขลักษณะ เครื่องกำหนดหมายว่าเป็นทุกข์ อนัตตาความเป็นอนัตตา หรืออนัตตลักษณะ เครื่องกำหนดหมายว่าเป็นอนัตตา ความเป็นไตรลักษณ์ ย่อมมี ก็เพราะมีกาลเวลา คือมีอดีตมีอนาคตมีปัจจุบัน สังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหลาย เป็นสังขารขึ้นก็เพราะอาศัยกาลเวลา จึงได้เป็นสังขารขึ้นมา คือเป็นสิ่งผสมปรุงแต่ง และเมื่อเป็นสังขารขึ้นมาก็ต้องเป็นไตรลักษณ์ คือสังขารนี้เองแสดงตัวออกว่าอนิจจะไม่เที่ยง ต้องเกิดดับ ทุกขะเป็นทุกข์ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลง เป็นอนัตตา บังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้ ไม่ใช่ตัวเราของเราอย่างแท้จริง เพราะว่าการเวลานั้น ล่วงไปล่วงไปอยู่เสมอ ปัจจุบันนั้น เป็นปัจจุบันขึ้นมา แล้วก็เป็นอดีต คือล่วงไป ส่วนที่ยังไม่มาถึง เป็นอนาคต อนาคตก็มาเป็นปัจจุบัน เป็นปัจจุบันแล้วก็เป็นอดีต นั่น มีปัจจุบันก็เพราะมี อนาคต และ เพราะมีปัจจุบันจึงมีอดีต กาลเวลา จึง เลื่อนไปเลื่อนไป อยู่ทุกขณะไม่มีหยุด สังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหลาย ซึ่งมีชาติเป็นเบื้องต้น จึงต้องมีชรา ต้องมีมรณะ ถ้าหากว่า กาลเวลานี้หยุดได้ ไม่เลื่อนไปเลื่อนไป ความไม่เที่ยงของสังขารก็ต้องหยุดได้ เช่น เมื่อเกิดเป็นเด็ก ออกมา กาลเวลาหยุดอยู่เพียงนั้น ก็คงเป็นเด็กอยู่นั่นแหละ หรือว่า เมื่อเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาว กาลเวลาหยุดอยู่แค่นั้น ก็คงเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่นั่นแหละ เมื่อเป็นคนแก่ กาลเวลาหยุดอยู่แค่นั้นก็เป็นคนแก่อยู่นั่นแหละ แต่นี่กาลเวลาไม่หยุด กาลเวลาที่มาถึงเฉพาะหน้าเป็นปัจจุบัน ที่ยังไม่มาถึงเป็นอนาคต ที่ล่วงไปก็เป็นอดีต ปัจจุบันนั้น มาจากอนาคต อดีตก็มาจากปัจจุบัน ทั้งอดีตทั้งอนาคตทั้งปัจจุบันไม่มีหยุด เพราะฉะนั้น ความไม่เที่ยงของสังขารทั้งหลาย ความเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของสังขารทั้งหลายจึงไม่มีหยุด คนเราจึงต้องมีอายุ1 ขวบ 2 ขวบ 3 ขวบ 4 ขวบ เป็นต้น สมมติว่าการเวลาหยุดจะหยุดอยู่แค่เมื่ออายุ4 ขวบ ก็คง4 ขวบอยู่นั่นแหละ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วแต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ อายุก็ต้องล่วงไปล่วงไป จนในที่สุด ก็ถึงเวลาที่แตกสลาย ชาติชรามรณะ อันเป็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของสังขารทั้งหลายนี้ จึงเป็นไปตามกาลเวลา กาลเวลานี้เองก็เป็นตัวไม่เที่ยง ตัวทุกข์เป็นตัว อนัตตาด้วย เพราะฉะนั้น จึงได้มีพระพุทธภาษิตตรัสเอาไว้ว่า กาลเวลา ย่อมกิน สรรพสัตว์ทั้งหลาย พร้อมทั้งตัวเอง คือกาลเวลานี้ กิน ผู้ที่เกิดมา คือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วย และกินตัวเองด้วย สัตว์ทั้งหลาย ทั้งปวง ซึ่งเกิดมา ก็ต้องตกอยู่ในไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา กาลเวลาเองก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา กินสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยกินตัวเองด้วย ดังนี้ เพราะฉะนั้น ทุกๆสิ่งที่ยังขึ้นอยู่แก่กาลเวลา คือเป็นกาลิโกประกอบด้วยกาลเวลา ย่อม ตกอยู่ในทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ทั้งนั้น เป็นสังขารทั้งนั้น ส่วน ธรรมชาติที่พ้นจากกาลเวลา จึงจะเป็นวิสังขาร ส่วน ธรรมชาติที่พ้นจากกาลเวลา จึงจะเป็นวิสังขาร คือไม่ใช่สิ่งประสงค์ปรุงแต่ง อันได้แก่นิพพาน อันเป็นอมตะธาตุ ธาตุที่ไม่ตาย ทุกๆสิ่งที่ขึ้นอยู่แก่กาลเวลานั้น ต้องเกิดแก่ตายทั้งนั้น จะเป็นเทพก็ตามเป็นมนุษย์ก็ตามเป็นพรหมก็ตาม ขึ้นอยู่แก่กาลเวลา ต้องเกิดแก่ตายทั้งนั้น แต่ธรรมชาติที่ อยู่เหนือกาลเวลาเป็นอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลาเป็นวิสังขาร คือนิพพาน เป็นอมตะธาตุธาตุที่ไม่ตาย ก็คือเป็นธรรมชาติที่พ้นจากกาลเวลาเป็นอากาลิโก ธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นอากาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลา ตั้งต้นแต่ ธรรมะที่เป็น สัจจะ คือความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ซึ่งตรัสเรียกว่า เป็นธรรมทิฏฐิ ความตั้งอยู่แห่งธรรม ธรรมนิยาม ความกำหนดแน่แห่งธรรม คือเป็นธรรมชาติธรรมดา ซึ่งเรียกอีกคำหนึ่งว่าธาตุ ซึ่งแปลว่า ทรงอยู่ดำรงอยู่ มีความหมายเช่นเดียวกับคำว่าธรรม ที่แปลว่าทรงอยู่ดำรงอยู่ ดังที่มีตรัสเอาไว้ ในธรรมนิยามสูตร ว่าพระตถาคตพุทธเจ้า จะทรงอุบัติขึ้น หรือไม่ทรงอุบัติขึ้นก็ตาม ธาตุนั้น ซึ่งเป็นธรรมทิฏฐิ ความตั้งอยู่แห่งธรรม ธรรมนิยาม ความกำหนดแน่แน่แห่งธรรม ก็ตั้งอยู่ ดำรงอยู่แล้ว อันได้แก่ ข้อที่ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ข้อที่สังขาร ทั้งปวงไม่เที่ยง ข้อที่สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ข้อที่สังขารทั้งปวงเป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตน ข้อที่วิสังขาร ทั้งปวงเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนซึ่งตรัสรวมเรียกว่า ข้อที่ธรรมทั้งหลาย เป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตน พระตถาคตพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ ธาตุนั้น คือธรรมทิฏฐิธรรมนิยามนั้น แล้ว จึงได้ตรัส จำแนกแจกแจง แสดงเปิดเผยกระทำให้ตื้น เพื่อให้ ผู้ฟังเข้าใจ ว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา คือทั้ง สังขารธรรมทั้งวิสังขารธรรม เป็นอนัตตา ดังนี้ ข้อที่เป็นสัจจะ คือความจริง ซึ่งเป็นธรรมชาติธรรมดาดังกล่าวนี้ ไม่ขึ้นอยู่แก่กาลเวลา เป็นอากาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลา เมื่อไรเมื่อไรก็ คงเป็นอยู่อย่างนี้ คือข้อที่สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่อย่างนี้ ไม่มีที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น เพราะฉะนั้น สัจธรรม ธรรมะที่เป็นสัจจะคือความจริงที่เป็นธรรมชาติธรรมดาดังนี้ จึงเป็นอากาลิโก และจิตนี้เอง ที่ ได้สดับฟังธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ได้ปฏิบัติ จนกำจัดอวิชชาได้หมดสิ้นเป็นวิชชาบังเกิดขึ้น วิมุตติหลุดพ้นจากอาสวะทั้งสิ้น ก็บรรลุถึงวิสังขารคือนิพพาน เพราะ สิ้นตัณหาทั้งหลาย ก็บรรลุถึง ความ เป็นอมตะธาตุอมตะธรรม ธรรมะที่ไม่ตาย อยู่เหนือกาลเวลากาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลา พ้นจากภาวะที่เป็นสังขารซึ่งขึ้นอยู่กับกาลเวลา ซึ่งตรัสว่า ไม่เกิดอีก เพราะความเกิดอีกนั้น ก็เกิดเป็นสังขาร ต้องขึ้นอยู่กับกาลเวลา เมื่อขึ้นอยู่กับกาลเวลาก็ต้องตกอยู่ในไตรลักษณ์ เกิดแก่เจ็บตาย เพราะฉะนั้น เกี่ยวแก่กาลเวลานี้ เมื่อทำความเข้าใจ ให้ดีพร้อมกับเงื่อนทั้งหลายซึ่งอาศัยกันอยู่สัมพันธ์กันอยู่ ย่อมจะทำให้เข้าใจ ในอริยสัจสี่ของพระพุทธเจ้าได้ดีขึ้น และสามารถที่จะ จับกาลเวลาได้ถูกต้อง รู้จักที่จะ สาวหลัง ในเมื่อประสบผลที่ เป็นไปอยู่ในปัจจุบัน ได้ถูกต้อง รู้จักที่จะคาดหน้า คือเมื่อกระทำอะไรที่เป็นส่วนเหตุอยู่ในปัจจุบันก็จะคาด ไปข้างหน้าได้ถูกว่าจะให้เกิดผลอย่างไร เป็นการจับเงื่อนได้ถูกต้อง ทั้งในด้าน ที่เป็นสายทุกข์ ทั้งในด้านที่เป็นสายดับทุกข์ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป